นะคะ เราก็ทำการเผาเครื่องนะคะ ก็จะมีพริกมะเขือเทศนะคะ แล้วก็มีหอมกระเทียมนะจ๊ะ เพื่อจะทำการตำนะ ขั้นตอนต่อไปนะทุกคน เราก็จะทำการเอาพริกนะคะ พริกมาตำจ้า ตำให้ละเอียดเลยนะทุกคน ใส่หอมแดงลงไปนะทุกคนที่เผาด้วยกันนะคะ ก็ตำใส่กันเลยจ้า ตำรวมกันเลย ตรงนี้นะทุกคน สูตรเด็ดอยู่ตรงนี้นะคะ ใส่ผงชูรสก่อนนะ มันจะได้แบบว่าไม่กระเด็นนะทุกคน เวลาตำจะไม่กระเด็นนะ แล้วเอาพริกเขียวใส่ด้วยนะทุกคน ที่เราปิ้งด้วยกันนะ เอามาใส่เลย ใส่แล้วก็ทำการตำนะคะทุกคน ตำให้ละเอียดเลยนะ ขั้นตอนสุดท้ายใส่มะเขือเทศลงไปเลยจ้า มะเขือเทศลงไปเลยจ้า แล้วทำการตำนะคะ ตำให้ละเอียดเลยนะทุกคน ขั้นตอนนี้ก็ตำให้ละเอียดเลยจ้าทุกคน และต่อไปก็สิเอาผักหอมมาใส่ ผักหอม ซอยหอมใส่เลยจ้าทุกคน ซอยหอมใส่เลย ซอยหอมนะจ๊ะ ก็ตำ ก็จะทำการปรุงนะจ๊ะทุกคน ทำการปรุงโดยใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาพี่น้อง ใส่ปลาแดก ปลาแดกลงไป แม่บุญล้ำแซ่บจ้ะทุกคน แซ่บเลยจ้า ยั่วๆ ใส่กันเลยทุกคน ยั่วๆ ใส่กันเลย หน้าตาจัดจ้านมากเลยนะทุกคน เตรียมเลยจ้า ข้าวเหนียวร้อนๆ เลยนะคะทุกคน เตรียมเลยนะ โอ้ ดู ยั่วๆ เลยจ้ะทุกคน ยั่วๆ เลยจ้า ใผอยากมาเด้อ ตำแจ่วมะเขือเทศ แจ่วมะเขือทุกคน ยั่วๆ เลยจ้ะทุกคน มา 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 มากินนำกัน แจ่วหมากพริก แจ่วมะเขือเทศทุกคน มาเด้อจ้า มาเด้อ มาเด้อ ใผอยากมานำ กินนำกันเด้อ เตรียมข้าวเหนียวไว้เลยเด้อจ้า ขั้นตอนสุดท้ายตักใส่ถ้วยจ้าทุกคน มา มา มากินนำกัน มากินนำกัน ใผอยากมาเด้อ แจ่วหมากพริก แจ่วมะเขือเคือพี่น้อง มา มา มากินนำกัน